ไปติดตามภารกิจสวลงพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภา ในโอกาสลงพื้นที่ศึกษาดูงานเทคโนโลยีกิจการสนามบิน และการควบคุมการจราจรทางอากาศ พร้อมเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท่าอากาศยานตรัง พลอากาศเอกประจินจันตองประธานคณะกรรมาธิการพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดตรังครับศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีกิจการสนามบินและการควบคุมการจราจรทางอากาศในท่าอากาศยานตรังพร้อมเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท่าอากาศยานตรังและการนำองค์ความรู้ด้านการวิจัยมาใช้ในกระบวนการปลูกพัฒนาคุณภาพยางพาราโดยมีนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมให้การต้อนรับนอกจากนี้ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีอำเภอนาโยงเพื่อเรียนรู้กระบวนการทำงานพันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับสังคมจากนั้นได้เดินทางไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนล่องแก่งบ้านเขาหลักตำบลน้ำผุดเพื่อรับฟังบรรยายสรุปและก็เยี่ยมชมฐานการเรียนรู้
พันจ่าเอกเมืองชนวงสุวรรณผู้อำนวยการท่าอากาศยานตรังได้กล่าวว่าแผนพัฒนาท่าอากาศยานตรังมี 3 โครงการ ประกอบด้วยโครงการแรกนะคะ โครงการก่อสร้างลานจอดอากาศยาน ซึ่งได้มีการดำเนินการแล้วเสร็จรอเปิดใช้งาน สามารถรองรับเครื่องบินได้ถึง 8 หลุมจอด โครงการที่ 2 โครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่นะคะ เนื่องจากอาคารที่พักผู้โดยสารเดิม รองรับผู้โดยสารได้เพียง 300 คนต่อชั่วโมงเท่านั้น การก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 3.4 ล้านคนต่อปี ขณะนี้มีความคืบหน้าการก่อสร้างไปแล้วกว่า 60% และโครงการที่ 3 เป็นการขยายทางวิ่งให้ยาวขึ้นจาก 2,100 เมตร เป็น 2,990 เมตร เพื่อเป็นการรองรับอากาศยานที่มีความกว้าง หรือบินตรงมาจากยุโรปได้ค่ะ